สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ วันนี้เนี่ยโหเพิ่งกลับจากบ้านนะต้องบอกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ต้องบอกว่าตามสัญญานะครับ ผมเคยบอกว่าถ้าผมได้พระมานะครับ ที่เป็นพระทองคำเนี่ย ผมจะ นำมาไลฟ์นะครับ ให้ FC พี่ๆทุกคนนะฮะได้ดูนะครับที่ ขออนุญาตนะครับ ขยับกล้องนิดนึงนะครับ ที่ชื่นชอบนะสายกรมตำรวจ 80 ปีนะครับ ผมก็ ถ้าได้พระมาดีๆนะครับ แล้วก็มีราคาเนี่ย ผมพยายามจะนำมาทำคลิปนะครับ ให้พี่ๆทุกคนได้ดู นะครับเผื่อนะเป็นแนวทางว่าใครอาจจะเคยเจอพระแบบนี้นะครับ สามารถนำมาปล่อยผมได้ ผมยินดีรับซื้อนะวันนี้ก็เช่นกันนะวันนี้เป็นพระที่ต้องบอกก่อนว่าเป็นพระ กรมตำรวจทองคำนะครับ ที่ต้องบอกว่าเป็นหลักแสนนะครับ ผมเช่ามา2องค์นะครับ แต่บางองค์แต่มี1องค์นะที่ ปล่อยให้พรรคพวกไปแล้วนะครับ ก็จะเหลือแค่องค์เดียว วันนี้ก็เลยจะมานำลงเขาเรียกอะไร จะมาทำคลิปแล้วกันนะครับ ให้ FC ทุกคนได้ดู แล้วก็ถือโอกาสพูดคุยเรื่อยเปื่อยไปเลยนะฮะก็นะครับ นะฮะนี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับบังเอิญมีภาพนะครับ ถ่ายภาพไว้ไม่ได้ทำคลิป เพราะว่าเกรงใจ เพราะว่าบางทีทำคลิปนะครับ มันก็จะค่อนข้างเสียเวลานิดนึง แล้วก็บางทีลูกค้า นะครับ ไม่อยากให้เห็นหน้าอะไรประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ นะครับให้ดูคร่าวๆนะครับ ซึ่งแน่นะฮะก็จะเป็น2องค์นะครับกรมตำรวจที่ผมไปเช่ามาหลักแสน ต้องบอกว่าหลักแสนนะครับ เผื่อท่านใดมีนะฮะแล้วอยากจะปล่อยนะครับ สามารถนำมาขายผมได้ ยินดีรับซื้อนะครับ พี่ท่านนี้ผมก็ไปเช่าถึงที่นะครับ ที่ เมกะบางนานะครับ ก็ได้มาแล้วก็รีบกลับมานะครับ เพื่อจะมาอัดคลิปก่อน นะครับ ก่อนที่องค์นี้จะไม่อยู่แล้วนะครับนะหรือใครนะถ้าสนใจกรมตำรวจทองคำอยากได้นะ ก็ทักมาถามได้เผื่อผมมีนะครับ ก็สามารถซื้อผมได้นะครับ อย่างองค์นี้นะก็2องค์แล้วกัน ผมก็ไปเช่ามาหลักแสน แล้วก็ จะนะครับ นำมาอัดคลิปนะให้พี่ๆนะครับ ที่อุตส่าห์ติดตามได้ดูองค์จริงแล้ว ช่วงนี้ผมอาจจะห่างหายนะครับนี่ให้ดู นะครับ ขออนุญาตนะฮะ นี่นะครับ เอาแบบอย่างนี้เลยนะ ขออนุญาตแบบ ง่ายๆบ้านๆแล้วกันนะเผื่อพี่ๆท่านใดเคยเจอแล้วก็อยากจะเช่านะครับอยากจะขายนะ นี่ ผมให้ดู นะครับ นี่ ทองคำนะฮะ เผื่อท่านใดมีผมต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้เนี่ยนะครับ พี่ๆหลายคนมากเลยทักมาหาผมเกี่ยวกับพระกรมตำรวจ นะครับ อยากขาย นะบางท่านก็อยากขายจริงๆนะฮะบางท่านก็อาจจะอยากได้ข้อมูลนะครับบางทีผมก็อาจจะไม่ได้ตอบ นะเพราะว่ามีลูกค้าหลายท่าน เอาเป็นว่าถ้าใครอยากขายจริงๆแล้วกันนะฮะทักมาหาผม แล้วก็ส่งพระมานะครับ นี่บางทีมีหลายท่านนะ เราก็ ต้องนะครับลูกค้าท่านไหนอยากขายจริงเราก็ถึงบางทีเราก็อาจจะ คุยนะฮะแต่บางคนมาแบบ จะเอาข้อมูลอย่างเดียวอะไรเงี้ยผมก็อาจจะไม่ได้คุยนะก็อาจจะผ่านๆไปก็ขออภัยนิดนึงนะเผื่อท่านใดมาดูนะครับ นะแล้วผมไม่ได้ตอบ นะครับ นี่แบบนี้ เห็นไหมเอ่ย ภาพว่าไม่ชัดแบบนี้นะครับ นี่จมูกสวยเลยองค์นี้ นะครับ นี่ นะครับหลายท่านนะอาจจะยังแบบ เฮ้ยดูพระไม่เป็นนี่นะผมก็ต้องบอกกันว่ากรมตำรวจ80ปีเนี่ย ดูไม่ยาก นะครับครับอาจจะเบอร์ขออภัยนะดูไม่ยากคือชั่งน้ำหนักแล้วก็ดูความเป็นมาตรฐานเหมือนที่ผมเคยบอกว่า อันนี้ไม่เขาเรียกอะไรไม่ได้ขายของนะผมเคยบอกว่าในหลายๆท่านนะที่ได้หนังสือไปคุณไม่ต้องไปเดินหาพระที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ ต้องไปเช่าเป็นหลักร้อยเป็นพันองค์มาเพื่อมาดูตำหนิเนี่ยนะผมบอกเลยว่าคุณสามารถซื้อหนังสือผมนะครับในนั้นเนี่ยอัดแน่นในเรื่องของรูปภาพ นะถ้าคุณดูเนี่ยหน้าตาไม่ผิดแปลกจากในหนังสือเนี่ยคุณเช่าได้เลยนะครับแล้วพวกตำหนิเล็กๆน้อยๆเนี่ยคุณอาจจะมาดูในคลิปผมได้นะครับ นะเพราะหลักๆเนี่ยการดูพระกรมตำรวจเนี่ยค่อนข้างง่ายแต่ถามว่าปลอมเยอะไหมปลอมเยอะมากผมต้องบอกงี้ นะครับทองคำก็เช่นกันองค์นี้คือเป็นเนื้อทองคำพิมพ์ใหญ่พ่นทรายนะครับหรือจะเรียกว่าทองคำพ่นทรายประกายเพชรประมาณนี้นะครับ นะฮะหลักการดูเบื้องต้นคุณก็รู้อยู่แล้วนะฮะพระทองคำเนี่ยถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่หน้าก็จะบล็อกนี้ นะครับ ไม่ผิดจากนี้สักเท่าไหร่นะน่าจะบล็อกนี้แล้วก็พ่นทรายอย่างที่ผมเคยบอกว่าพ่นทรายเนี่ยมีทั้งเส้นคอที่ติดเต็ม กับไม่ติดนะครับนี่อ๋อโทษนะ นี่ แบบที่ติดเต็มกับไม่ติดเต็มเนี่ยองค์นี้คือติดเต็มเห็นไหมนี่นะครับ นี่แล้วก็จุดหนึ่งที่ช่างทองหรือหลายคนที่แบบสายทองคำเนี่ยจะรู้ดีว่าถ้านะครับนี่แดงๆเห็นไหมครับตรงคอเนี่ยนะครับเขาจะเรียกว่าสนิมทองคำ นะครับสนิมทองนะฮะแบบเนี้ยนะครับเขาก็รู้เลยว่าแบบนี้คือทองแท้แต่ก็ไม่ได้เป็นตัวการันตีว่าเฮ้ยมีสนิมทองคำแล้วจะเป็นทองแท้นะบางทีก็ต้องอาจจะใช้หลายๆองค์ประกอบนะครับแต่อันนี้เป็นการแบบ ดูเบื้องต้นนะไม่ใช่ว่าผมทำคลิปนี้แล้วโอ้คนที่ทำพาเกเนี่ยไปทำสนิมทองมา อะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยแบบนี้เห็นไหมครับองค์นี้ก็สนิมทองค่อนข้างเยอะแต่พระค่อนข้างสวยมากนี่เห็นไหม นี่คุณดู นี่เห็นไหม พระศกจมูกเนี่ยไม่บี้เลยเห็นไหมครับ องค์นี้ถือว่าสวยมาก นะครับแล้วก็ผิวเดิม ผมอธิบายคำว่าผิวเดิมนิดนึงนะครับผิวเดิมสำหรับกรมตำรวจเนื้อทองคำแล้วกันเอาแค่พ่นทรายก่อนนะครับ ขัดมันหรืออะไรถ้ามีโอกาสเดี๋ยวให้พูดนะฮะถ้าเป็นทองคำนะครับเนื้อทองคำพิมพ์ใหญ่พ่นทรายหรือจะเป็นพิมพ์เล็กก็ตามถ้าเป็นพระที่ล้างนะฮะพระจะมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรมันจะมีความเปียกๆนิดนึงแต่ถ้าเป็นพระที่ ไม่ได้ผ่านการล้างเดิมๆเนี่ยส่วนมากนะครับเซียนหลายๆท่านเขาจะดูที่กำมะหยี่ นะครับมีไหมองค์นี้มีไหมผมก็ยังไม่ส่อง เนี่ยเห็นไหมฮะถ้ามีกำมะหยี่แบบนี้ก็สันนิษฐานได้ว่าพระองค์นี้ผิวเดิมเพราะว่านอนกล่องยังไม่โดนการปัดล้างเช็ดทำความสะอาด นะครับเพราะว่าโดยปกติถ้าคุณไปล้างน้ำเนี่ยแน่นอนกำมะหยี่มันก็จะไม่อยู่ถูกไหมครับ นะแต่ผมก็ต้องบอกว่าบางทีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็เป็นประสบการณ์นะครับที่เราพบเจอบางทีผมบอกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ บอกว่ามีกำมะหยี่เนี่ยคือผิวเดิมแต่เอาความเป็นจริงเนี่ยบางองค์นะครับกำมะหยี่เนี่ยอาจจะไม่มีเพราะว่าอะไรเจ้าของอาจจะไม่ได้ล้างแต่บังเอิญเขาไปปัดทำความสะอาดมันก็ไม่มีถูกไหมฮะดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องใช้หลายๆองค์ประกอบนะครับเวลาเรา พบเจอเนี่ยเราก็ต้องอาจใช้ความชำนาญหลายๆแง่หลายๆมุมนิดนึงนะครับมาเปรียบเทียบเปรียบเปยองค์พระนั้นนะครับนี่ แบบนี้ นะครับซึ่งการดูผิวเดิมผิวล้างเนี่ยก็ค่อนข้างดูยาก นะครับแต่บางคนเนี่ยอย่างเงี้ยนะสนิมทองเนี่ยบางคนไม่ชอบเขาก็จะไปล้างนะครับพอไปล้างเนี่ยพวกคราบแบบนี้มันก็จะออกผิวก็จะสวยบางคนก็จะชอบโทนที่แบบผิวล้างก็มีนะครับผมต้องบอกงี้ นะครับเพราะว่าคนเราความชอบมันไม่เหมือนกันนะฮะผมต้องบอกงี้บางคนไม่ซีเรียสล้างไม่ล้างเอาเป็นว่าผมจะเอามาใช้อ่ะนะครับ นี่แบบนี้ นะครับแบบนี้ นี่ เห็นไหมฮะ แบบนี้คือสภาพสวย นะครับ นี่นะครับสวยแชมป์เลยแหละนะผมต้องมองอย่างนี้เห็นไหม พอค่อนข้างสวยมากนะครับแบบนี้ นี่ เห็นไหมฮะคือทองคำเนี่ยนะครับจะค่อนข้างผิวองค์เขาเรียกไม่ผิว รูปร่างลักษณะเนี่ยจะค่อนข้างล่ำนะครับแล้วก็แน่นทองคำก็จะหน่วงๆนิดนึงแต่คือถ้าคุณได้มาคุณก็อาจจะต้องชั่งน้ำหนักนะครับดูความคมชัดนะครับผมบอกก่อนเลยว่า ไม่ว่าจะเป็นพระหรืออะไรก็ตามนะครับถ้าเป็นของแท้เนี่ยส่วนมากจะต้องคมชัดนะครับดูแล้วไม่รู้สึกแบบแปลกๆนะครับว่าเฮ้ย เขาเรียกว่าอะไรนะแท้ไม่ร้อยตาหรืออะไรเงี้ยนะครับ คือแท้เฉพาะเราอะไรเงี้ยนะฮะคนอื่นดูไม่แท้อย่างเงี้ยนะครับก็เป็นไปได้ว่าอาจจะไม่แท้ นะครับแต่แบบนี้นี่ชัวร์แน่นอนนะครับ นี่ผมเช่ามา2องค์ไม่มีการ์ดนะครับ นะแต่ปล่อยไปแล้วองค์หนึ่งนะครับแบ่งให้พรรคพวกแล้วก็อยากให้ดูนะสิ่งสำคัญก็คือดูที่ฐานนะครับ นี่ นะครับ เห็นไหมจะต้องเป็นการตอกเข้าไปแล้วก็จิกที่เนื้อเลยนะจะต้องมีความยุบความอะไรนิดนึงแต่ถ้าช่างเขาฝีมือดีนะครับก็อาจจะไม่ได้ยุบแบบอะไรมากมายเห็นไหมอันนี้คือตอกตัว P นะครับนี่ นะครับ นะ นะครับนี่แบบนี้ อันนี้นี่คือเห็นไหมฮะกำมะหยี่เนี่ยขนาดเขานอนไว้เฉยๆนะฮะกำมะลีไม่ใช่กำมะลีโทษทีอ๋อพูดอะไร กำมะหยี่นะครับก็ นี่ยังติดที่ฐานเลยเห็นไหมครับแบบนี้คือ 100% เลยนะครับ บางคนนะบางคนก็อาจจะดูพระไม่เป็นนะครับนี่ก็ดูคลิปนี้เนี่ยอาจจะพอดูได้เห็นไหมเนี่ยความสวยนะครับผมว่า นะครับก็ค่อนข้างที่จะชัดคมทีเดียวเห็นไหม นี่จะเห็นแบบมุมปากนะครับนี่ นะครับถ้าเป็นเนื้อทองคำนะครับความคมชัดอันนี้คือผลเขาเรียกอะไรพ่นทรายนะครับนี่เห็นไหมพ่นทรายเนี่ยยังชัดขนาดนี้นะถ้าเป็นเนื้อเงินขัดเงาและบล็อกแบบนี้นะครับผมเช่าหลายตังค์นะครับใครมี นะครับ สามารถส่งมาขายผมได้นะยินดีรับเช่านะครับ นี่แบบนี้ นะครับนี่เผื่อท่านใดมีนะครับกรมตำรวจเนื้อทองคำแบบนี้ นะครับนำมาปล่อยผมได้ นะครับ ราคาก็ลดหลั่นกันไปนะครับอยู่ที่ว่าพิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่มีกล่องมีการ์ดไหมนะครับแค่นั้นเอง นะครับก็ นะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะส่วนท่านใดอยากแบบเฮ้ยดูจุดไหนหรืออะไรนะถ้ามีโอกาสนะครับก็รบกวนคอมเมนต์ไว้เลยนะครับ นะครับเผื่อท่านใดสงสัยเกี่ยวกับกรมตำรวจทองคำเนี่ยแล้วอยากให้ผมทำคลิปหรือบอกอะไรเวลาแบบคุณมาร์คทำคลิปเนี่ยก็ ทิ้งคอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวถ้าผมมาอ่านนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพยายามนำมาลงในคลิปให้นะครับแล้วก็ฝากไว้นิดนึงนะสำหรับใครที่มีกรมตำรวจ80 ปีนะครับอยากจะขายผม บอก80 ปีแล้ว80 ปีนะครับกรมตำรวจหรือว่าหลวงพ่อโสธรเกือบทุกรุ่นนะครับก็ยังสามารถขายผมได้หรือพระเกจิคณาจารย์อย่างอื่นนะครับสามารถนำมาขายผมได้ช่วงนี้อาจจะมี FC หลายท่านหรือลูกค้าใหม่ๆนะครับทักมา ปล่อยพระ นะครับถ้าไม่แท้ผมก็ขออนุญาตไม่ตอบนะครับหรือท่านใดที่มาในลักษณะที่แบบว่า ไม่ได้อยากขายพระตัวเองไม่มีบ้างเอาพระคนอื่นมาบ้างอยากได้ ความรู้อะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะไม่ได้ตอบนะครับเนื่องจากลูกค้าผมเนี่ยหรือ FC เนี่ยติดตามมาบางท่านก็อยากจะปล่อยพระจริงๆนะครับบางท่านก็อาจจะทักมาแค่อย่างนั้นแหละฮะอาจจะแค่แบบคุยผ่านๆนะครับก็มีนะครับก็ขออนุญาตตอบเฉพาะคนที่ผมสนใจนะครับไม่ว่ากันเนาะ นะครับยังไงก็ ขาจรนะครับเข้ามานะครับอาจจะไม่สายกรมตำรวจ80 ปี นะครับหรืออาจจะแบบ สนใจเรื่องเล่านะครับเข้ามาแบบผ่านๆนะก็ขอให้กดติดตามนะเป็นกำลังใจนิดนึงนะครับเผื่อผม ได้มีของอะไรดีๆเนี่ยผมจะได้เอามาทำคลิปนะครับให้ FC ทุกคนได้ติดตามเผื่อท่านใดชอบนะฮะอาจจะได้ปล่อยพระให้ผมหรืออาจจะเช่าพระกับผมก็ได้นะครับยังไงก็ ฝากติดตามนะครับพระผมเนี่ยมีค่อนข้างหลากหลายแต่ บางองค์ก็ ไม่ได้มาทำคลิป นะครับเพราะว่า <laughs> บางทีพรรคพวกก็เข้ามาขอแบ่งอะไรเงี้ยนะครับมันก็ค่อนข้างจะไปมาไปมาประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจนิดนึงนะฮะแล้วก็ถ้าใคร นะครับสนใจกรมตำรวจ80ปีหรือเกี่ยวกับเหล้านะครับคุณก็ดูคลิป ที่ผมเคยลงไว้นะไปตามไล่ตามอะไรดูก็ได้นะครับในนั้นก็พอที่จะ มีเขาเรียกว่าอะไรนะมีแบบ เขาเรียกการดูพระเบื้องต้นนะครับให้ทุกคนเพื่ออยากอนาคตนะ อยากจะผันตัวเองนะครับมาดูพระเป็นอาชีพเสริมนะครับก็ไปติดตามผมดูในคลิปที่ผ่านๆมาได้เลยหรือนะครับ ใครอยากสนใจโดยเฉพาะรุ่นกรมตำรวจ80ปีข้าราชการชอบมาก นะครับซื้อเช่าไว้ให้นายหรืออะไรเงี้ยนะครับหนังสือผมเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากนี่โฆษณานะครับ นี่นะ หนังสือผมเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากนะครับผมบอกเสมอเลยว่าคุณได้หนังสือเล่มนี้คุณไม่ต้องเช่าพระแบบ ไปลงทุนหลักแสนหลักล้านเพื่อเช่าพระร้อยๆองค์พันองค์มาดูคุณดูในนี้นะครับถ้าพระองค์ใดเนี่ยลักษณะแปลกๆไม่เหมือนกับในนี้นะครับ ค่อนข้างเยอะเนี่ย ส่วนมากจะปลอมผมมองงี้นะ โดยเฉพาะฐานนะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูแล้วอธิบายนิดนึงแล้วกันครับนี่ เดี๋ยวผมนะครับขออนุญาตนะครับ ไหนๆก็นึกขึ้นมาได้นะอย่างนี้นะครับนี่เนี่ยอย่างล่าสุดนะพวกเนื้อเงินนะฮะเนื้อเงินเนี่ยผมบอกเลยถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับการ เขาจะไปทำเก๊วเนี่ย นะ <laughs> ครับเนื้อเงินเนี่ยถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับมีตะปุ่มตะป่ำมีรอยแบบ เก็บงานไม่เรียบร้อยเนี่ย ผมบอกเลยนะครับปลอมเลย นะครับใครที่เช่าหามาก็ อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับจุดเนี้ยเป็นจุดที่ดูง่ายที่สุดแล้วนะครับถ้า เอาง่ายๆนะครับถ้าช่างเขาเป็นคนทำจริงเนี่ย ทำไมเขาจะไม่เก็บงานนะครับทำไมเขาจะไม่เก็บงานนอกจากเขาพลาดจริงๆซึ่งมันน้อยมากนะครับแต่ของปลอมเนี่ยส่วนมากเขาจะทำมาจำนวนเยอะและเขาจะไม่ได้เก็บงานเพราะมันมีเป็นบล็อกเป็นบล็อกมานะก็พิมพ์มาพิมพ์มาพิมพ์มาแล้วก็ยัดกล่องยัดกล่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ นี่นะครับหนังสือ ลืมนะหนังสือนะใครสนใจนะครับติดต่อผมช่องทางเดียวกันกับการติดต่อซื้อขายพระเลยนะครับ ช่องทางเดียวกัน นะครับก็สามารถสั่งมาได้ตอนนี้จัดโปรอยู่2เล่มเดียว410 บาทรวมจัดส่งนะ2เล่ม500 บาท นะครับเล่มละ250 บาทเองถูกกว่า ราคาหน้าปกอีกนะครับแล้วก็จัดส่งให้ฟรีด้วยแต่ต้องสั่ง2เล่มนะครับก็สั่งมาได้ นะครับแล้วก็ต้องระวังนิดนึงตอนนี้เนี่ยพวกกล่องก็มีปลอมการดูกล่องเนี่ยก็เป็นอีกเทคนิคนึง นะครับถ้าเป็นกล่องที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้เป็นพลาสติกเนี่ยผมมีให้ดูไหม ไหนๆโอ้ยโทษนะ โอ้โทษไหนๆก็นะครับเนี่ยให้ดูแล้วนะครับไป กันมีไหม ถ้าไม่มีก็น่าจะอดนะฮะ มีกล่องไหมเอ่ยไม่มีกล่องอีก มีนะครับนี่ผมให้ FC ดู นะครับ การดูเบื้องต้นนะครับก็ให้ระวังไว้อย่าไปเข้าใกล้นะครับถ้าคุณไปเจอในลักษณะที่กล่องอันนี้คือยังไม่ดูพระนะครับอุ้ยโอ้ ผมแกะให้ดูเลยกันในกล่องมันจะเป็นไงเห็นไหมนี่ มันจะมีเกลียวๆแบบนี้แต่การดูเบื้องต้นการดูกล่องเป็นการดูอะไรที่ง่ายมากผมขอแกะแล้วกัน นี่คุณจำผมไว้นะเนี่ยกล่องกรมตำรวจเนี่ยแท้ๆมันจะเป็นแบบนี้ นี่ด้านในเป็นแบบนี้นะครับด้านในเป็นแบบนี้ นะครับเดี๋ยวนึงนะครับนี่ ด้านในเป็นแบบนี้แล้วก็มันจะมีชิ้นอีกชิ้นหนึ่งคือเป็นพลาสติก นะครับแล้วผมไม่แน่ใจว่าเขาบุกำมะหยี่หรืออะไรยังไงนะนี่เห็นไหมเป็นแบบนี้นะครับ คนปลอมจะไปทำปลอมมันเนี่ยนะครับช่องผมไม่ดังคงไม่ทำปลอมฮะนี่นะครับแบบนี้เห็นไหมเป็นพลาสติกถูกไหมครับแล้วเขาก็เอาไปยัดไว้ในนี้แล้วเขาอาจจะอัดกาวอันนี้คือของแท้นะผมบอกงี้ของแท้เนี่ยมันจะเป็นชิ้นเดียวนะครับแต่ของปลอมไม่ได้เป็นพลาสติกอย่างนี้นะผมเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นพลาสติกที่นิ่มๆรองไว้แล้วก็มันไม่ได้เป็นชิ้นเดียวกันนะครับเนี่ยเห็นไหมอันนี้มันไม่ได้ทะลุกันมันเป็นแผ่นเดียวกันนะครับเนี่ยแผ่นเดียวกันแต่ของปลอมเนี่ยมันด้านในเนี่ยมันน่าจะเป็นพลาสติก นิ่มๆนะครับมันจะเป็นแบบเหมือนประกบกันนะถ้าเจอลักษณะแบบที่ผมบอกเนี่ยก็ห่างเลยนะครับห่างเลย นะครับแต่ถ้าใครทำพระเก๊ก็ขออภัยนิดนึงนะเพราะว่าผมบอกในฐานะ FC ผมและกันที่ติดตามนะครับก็ถือว่า เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแบบกำลังใจให้กันและกันและกันนะครับเผื่อท่านใดไปเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผมเห็นไม่รู้ FC ผมหรือลูกค้าผมนะครับ FC ผมหรือลูกค้าผมเนี่ยไปเช่าพระมาแล้วมาให้ดูเนี่ยโอ้โห ไม่ได้เรื่องเลยนะครับไม่ใช่เลยนะครับก็ระวังนะคุณอาจจะไปเสียเงินฟรีผมก็ฝากไว้นิดนึง นะครับเพราะว่า กรมตำรวจนะครับไม่ได้ถูกนะฮะถ้าเป็นเนื้อเงินก็หลักพัน นะครับหลักพันเนี่ยนะครับถ้าคนเป็นสาย อะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่า นะครับ แต่ใครที่ขายพระปลอมก็อย่าโกรธผมนะครับผมอันนี้คือพูดในฐานะว่าเฮ้ยโอเคนะครับผมมี FC ติดตามก็อยากให้ FC ผมได้ของดีๆแค่นั้นเอง นะครับ นะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับโอเคนะใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจนิดนึงนะครับเผื่อมีพระดีๆนะครับผมจะเอามาลงให้ดู เผื่อคุณไม่ต้องไปโอ้โหบางคนอาจจะแค่ชอบนะครับเพราะว่า ถ้าพูดตรงๆบางคนก็อาจจะไม่ได้มีสตุ้งสตังเช่า นะครับบางทีหลายคนบอกว่าหลักพันนี่ถูกบางคนเขาหลักร้อยเขาอาจจะลำบากนะครับก็ถือว่าเป็นดูแบบเพื่อความบันเทิงไปนะครับคุณไม่ต้องไปเช่าเสียตังค์นะฮะโอเคก็ขอบคุณด้วยนะขอบคุณ FC นะครับเดี๋ยวไว้ มีโอกาสนะผมเอาพระดีๆมาลงให้ไปแล้วครับขอบคุณครับ